พอหลังจากนั้น
เออหลังจากนั้น
อ่า พอหลังจากนั้นโอ้ยสวยทีนี้จีเหมือนกันเออสรุปคือก่อนและหลังมันดูไม่ได้
สวยสวยดิ ต่างกันไหม
มันต่างกันมากราวฟ้ากับดินนะก็เข้าใจแล้วขยายแล้วนะ
พี่จินนอนขำ
ขยายข้อความแล้วประมาณนี้ครับ
มา
ครับ
ก่อนและหลังอะไรลุงหนูยังฟังไม่เข้าใจเลยนะ เขาไปถึง <laughs> เนี่ย
นี่มันฟังไม่ได้
ทำไมลุงตื่นเช้าจังเนี่ย
ไหน
ลุงอ่ะนอนที่หลังหนูอีกนะ
โอ้ย ก่อนจะถามว่าทำไมตื่นเช้ายังถามว่าเมื่อคืนนอนกี่ทุ่ม
ก็ใช่ไงลุง
เออ มันมีก่อนและหลัง
ลุงนอน ลุงนอนที่หลัง
เออ เออ
ลุงนอนที่หลังหนูแต่ลุงตื่น
ไม่ลุงยังไม่นอน
ก็เมื่อคืน
เอา
เมื่อคืนสัญญากับใครหรือเปล่าได้สัญญาไหมว่าจะอยู่ยันหว่าง ไม่ได้สัญญาใช่ไหมเออ
หนูยังไม่พูดนะ
ไปนอนก่อนอืม
หนูยังไม่พูดนะลุง
ต้องที่ที่สองกว่านู่นเขาที่สามเลยกว่าจะได้นอน
โอ้ไม่น่าละมองแบบ
เห็นไหมคนนอนดึกๆมีแต่คนหน้าใสๆเห็นไหมคนนอนไวอ่ะหน้าโตโต
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถูกถูกแล้ว
คนนอนดึกหน้าใสๆ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
อ่ะถ้างั้นเราต้องนอนดึก
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอย่าง ยืนนอนอย่างเงี้ยลุงอย่างเงี้ย
หนูนอนเที่ยงคืนเกับตีหนึ่ง
อ๋อผมนอนสี่ทุ่มเด็กอนามัย
เด็กอนามัย
นอน
เด็ก
นอนสี่ทุ่ม
ละอ่อนใช่ไหม
ใช่ใช่เด็กอนามัย
เด็กละอ่อนนอนสี่ทุ่ม
ครับประมาณนั้นครับ
สวเขาจะนอนตีหนึ่งตีสองกัน
โอ้ลุงสวยว่าเขาว่า
สสวนี่อะไร
สวยว่ะ
สวยสวยสวยโว้ยหรืออะไร
สวยเว้ย สวยเว้ย
อืม
เดี๋ยววันนี้จะไปทำภารกิจต่อนะ
ทำอะไร
ไปอะไรอีกอะ
อันนั้นแหละ
โอ้ยหมูผักเมื่อคืนยังไม่ทำเลย
ฮะ
ผัดลาวอ่ะ ยังไม่เอาข้ามไปซื้อให้เลย
ผัดลาว
เดี๋ยวจะรอกินนะครับ
จ้ะ เดี๋ยวตอนเย็นหนู เอ้ย เดี๋ยวตอนบ่ายหนูไปซื้อให้
เออเคยกินแต่ผัดไทยอยากกินผัดลาว
ผัดลาวผมตรงข้ามไปซื้อโน้นเลย
พาไปซื้อหน่อยเด้อ
อยากกินอยากกินด้วย
โอ้ของ
แต่ไปไม่ได้นะ
ว่า
นี่มองเห็นใกล้ๆแต่ไปไม่ได้ เดี๋ยวถูกตั้งข้อกล่าวหาอีก
มีมีข้ามประเทศ มีออกนอกประเทศ
มีพฤติกรรมหลบหนี
เราบอกเราบอกบอกจะก็ไปเติมเห็นแล้ว
รอเล่นนะครับรอเล่นนะครับรอเล่นนะครับไม่ได้รอเรียนนะครับ
โอ้ย เห็นหน้าพิชิตละเมื่อย
นะ
เห็นหน้าเจ้าละเมื่อย
เมื่ออย่างเลยเจ้าของเรื่องไทยอ่ะเจ้าไปอุบล
มีอะไรวะ
ว่าอะไรกัน
แหมมาถึงจิมมี่ มาถึงได้แปดก็รีบลงคลิปเลยนะ
เออ รีบลงแล้วไม่รอใครเลยอ่ะ
เออ
อืม
เดี๋ยว
อันนี้เขาเรียกว่าคันตลุกนะแต่ค่อยเรียกว่าคันตลุกที่แปลเป็นภาษาอีสาน
แก้มทะลุ
ลุกคือเจ๊งขาดทุน มันที่แคนตาลูปเขาเลยเหมาแคนตาลูปไปขายไงร้อยร้อยกิโลแจกอย่างเดียวขายไม่ได้
เป็นยัง
ขายไม่ได้
เราก็ค่อยกิน
เขาไม่ซื้อค่อยก็แจกเลยไม่ซื้อแจก ก็เลยติดนิสัยตลอดเลยไงขายไม่ได้เราก็แจกเลยเขาไม่ซื้อไงแต่กลัวของเสียไม่รู้เออลองลองชิมแคนตาลูปดิใครลองชิมแคนตาลูปหน่อยเขาไม่กินแคนตาลูปเป็น
ดีค่ะ
แตงโมไข่ต้ม กาแฟดำออเรนจ์
วันนี้จะไปศาล เป็นไงบ้างคะ
สบายดีครับ วันนี้เสร็จ
เมื่อคืนดึกไหมคะ เมื่อคืนดึกไหมคะ
เมื่อคืนไม่ดึกครับ เมื่อคืน
เมื่อคืนไม่
เมื่อคืนไปกินละอาข้าวกับหลังบ้านแล้วก็กลับบ้านนอน
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อม
พร้อมมาตั้งแต่บ้านแล้วคะ
พร้อมมาแต่บ้านแล้ว
พร้อมตั้งแต่บ้านแล้วนะ
ครับ
แค่มาติวนิดหน่อย ติวข้อสอบนิดหน่อย
โอเคเดี๋ยวก็จะ
สวัสดีครับ กินข้าวหรือยังครับ กินแล้วเนาะ
กินสลัดค่ะ
อืมกินสลัดมีหน้าผอมลงนะพี่พี่หนิง
ผอมลงผอมขึ้น
พอผอมขึ้นผอมขึ้น
ทำไมหน้าตาสดใสสดใส
สดใสฮะเนี่ยเมื่อคืนผมไปทำสีผมมาเนี่ยทำเองทำเอง แต่ยังมีงอกๆนิดนึงแต่
เราสวนะพี่อย่าเครียด หนูยังมีเต็มเลยไฮไลท์เนี่ย
คือเมื่อคืนน่ะทำเองนะแต่ว่าก็กลัวอยู่เพราะว่าแม่ พอบอกจะทำปุ๊บแม่โทรมาไงบอกว่าเดี๋ยวมันจะเปื้อนหน้า
เพื่อนหน้าก็เช็ดออกได้ค่ะ
เปื้อน แต่ว่าใช่ใช่เพราะว่า
แต่เช็ดยากหน่อยนึงนะคะ
ครับผมครับทานข้าวเอ้าอุ๊ยทำสีผม
แน่นอนเลย
ยังไม่ได้อัปเดตเลยอ่ะ โอเคนะครับ
อ้าวพูดดิ พูด
กินกินข้าวแล้ว
ถามถามถาม
กินข้าวแล้วครับ
ถามด้วย
ครับผม
ไงต่ออะนอนตีสองนอนตีสองไงต่อเมื่อคืนทนายนอน
อ๋อ ตีสาม
ลุง ลุงทนายนอนตีสามลุงนอนตีสอง
อืม หลังบ้านนอนตีหนึ่ง
ประชุมกันตีสองเลย
ไม่ค่ะ เตรียมเอกสาร
คุณเบอร์สารกัน
ใช่ค่ะ เตรียมเอก สารกัน
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยแต่ง่วง ไม่เหนื่อยนะครับแต่ง่วงเนี่ย
ไม่เหนื่อยหรอกพี่
ไม่เหนื่อยนะ
ค่ะ ก็ต้องงานเราไม่เสร็จเนาะต้องทำให้มันเสร็จอะค่ะ
อืม งานรู้สึกทำให้เสร็จธรรมดานะครับ เพราะว่ามันเอ่อมันเข้มงวดเข้ามาทุกทีแล้วนะครับเนาะก็ใกล้เสร็จแล้ว
ใช่ คือเอกสารมันเยอะพี่
คือพยานฟังโจทย์เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วพี่ครับนะตอนนี้ก็เป็นสืบลุงสืบป้านะวันนี้สืบลุงพรุ่งนี้สืบป้า อืม
อันนี้ไม่ทราบนะคะ
อืมที่ทราบมาก็คือประมาณนี้ ส่วนสืบพยานคนโจทย์ก็เสร็จแล้วแหละนะครับฟังโจทย์เสร็จแล้วทีก็เหนื่อยลุงก็นั่งทานข้าวอยู่นู่นนี่ไปครับนู่นนู่นลุงคุยงานอยู่อ่าพี่ปาก็เลยไปโน่นนะครับสี่นั่งทานข้าวกันนะครับพี่ปาพี่ปาอืมวันนี้ไปไปอยู่รักษาไหม
ก็เดี๋ยวเสร็จเสร็จงานตรงนี้เดี๋ยวตามไปค่ะ
อืมบางจำไปนะ
ใช่ค่ะน่าจะเป็นช่วงเที่ยงอะ
น่าเป็นช่วงเที่ยง อืมโอเคพี่ครับ
เตรียมเตรียมเอกสารตรงนี้ก่อน
ที่เอกสารนะก็ฝาก FC ด้วยนะครับนะวันนี้เราก็ไปอีกวันหนึ่งนะครับ ไปสู้ไปอีกวันหนึ่งสองวัน วันนี้ก็พรุ่งนี้ ก็เสร็จภารกิจนะครับ ก็เจอทีเดือนหน้าเลย
โอ้ยเดือนหน้าก็สิบกว่าวันเองพี่ พูดสักไกลเลยนะ เดือนหน้าก็ต้นเดือน
นี่วันเอง สองสามสามสี่ห้า
สาม สามสี่ห้า
สามสี่ห้าเดี๋ยว
สี่ห้าหกเปล่า
สามสี่ห้ามาดูดิดูดิสามสี่ห้าป่ะวันไหนนี่ว่ามันน่าเป็นสามสี่ห้าสามสี่ห้าแล้วก็ยี่สี่ห้าหกเลย
น่าจะนะ สี่ห้าหกเห็นไหมพี่เอาสามมาจากไหน
เออสี่หก เออก็หวยอะสามสี่ห้าวันนี้
สามสี่ห้าอ้าวโอเคนะ ให้แล้วใช่ไหมคะ
เออให้แล้ว
ก็นัดหน้าก็สี่ห้าหกกรกฎาแล้วก็อีกทีก็ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
อ่าเยี่ยม
กรกฎาค่ะ
สี่ยี่หกเจ็ดเลยใช่ไหมเจ็ดอ๋อยี่สี่
เดือนหน้าสองครั้ง
น่าครับโอเคสบายหน่อยชิวๆชิวหน่อยเดือนนี้สามรอบอะ ไม่ว่างเลยก็เดือนเล่นเลย โอเคครับสิครับคลิปนี้ก็
เล่นอะไรพี่เอาจริง
เออเฮ้ยสับใคร
อะไรคะ
สับใครดัง
ฮะ
สั่นไปไปนู่นสับใครกันไป
เร็วๆไป
เด็กเด็กพอดี
เอ้า
เจ้าจะไปไหนคะ
อ่าไปไปไปนั่นแหละ
ไปใส่ไปใส่ไปใส่
ไปถ่ายคลิปของร้าน
อ่า.